ผมต้องขออภัยสำหรับ part นี้กับอีกสอง part ที่กำลังจะมาด้วยนะครับ พอดีผมลืมลืมไปปรับอ่าตรงภาพมันอะนะ ก็มันจะภาพส่วนจะแปลกๆนิดนึงนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พลาดเองผมพลาดเอง เอาละครับก็ตั้งใจหากันด้วยนะครับอยู่ในเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับ ก็สลับ part นี้ผมว่าจะไปสู้ในส่วนของบอส Plantera เนาะหรือที่เรารู้กันว่าบอสดอกบัวนั่นเอง ส่วนบอสอ่า machine นี่ผมคือ mechanic เหรอ mechani machine แมทอะไรสักอย่างนี่แหละอ่าเดี๋ยวผมว่าจะลองสู้คืนดูครับก็คือไกด์ที่ผมไปฆ่ามาแล้วให้มันเป็นบอสอ่ากำแพงอ่ะฆ่าตัวนั้นแล้วผมก็ฆ่าบอสตาเสร็จแล้วบอสตาแบบ mechanic เนี่ยเนาะแล้วก็เหลือสองตัวเนี้ยผมว่าจะจัดการคืนนี้ เพื่อจะให้มันเกิดอีเวนต์ solar eclipse ขึ้นอีกทีใช่ปะกูอ่านชื่อหรือว่าหรือว่าอีเวนต์สุริยุปราคานั่นแหละ แต่ว่าผมกลับมาคิดดูเอ๊ะถ้าฆ่าบอสดอกบัวไปแล้วมันจะมีโอกาสพบ monster อ่ามอนส์มอนส์ <laughs> ตัวตัวที่มันเป็นอ่าไม่รู้สิไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันมีโอกาส drop Broken Hero Sword หรือว่าดาบหักน่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอาเชี่ยลืมไหนๆก็ไหนๆละงั้นฆ่าบอสนั่นก่อนค่อยฆ่าบอสอ่า Plantera ก่อนแล้วค่อยรีมาทำทุกอย่างนะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะมาอัปเกรดหมัดผมเป็นหมัดไฟเนาะโดยการใช้นี่เนาะ Angry Magma Stone เนี่ยมารวมกับไอ้นี่มารวมกับถุงมือแล้วก็จะได้นี่ถุงมือขั้นสุดยอดอะนะแล้วต่อไปผมว่าจะเอาไม้ไปด้วยผมไปเจอนะที่อยู่ของ Plantera เอ่อประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ก็อาจจะพอแล้วนะก็เอาไปด้วยเลยแล้วกันโอเคไปที่จริงผมคิดว่าจะเอาเทอร์เทอร์เบดมาก่อนค่อยไปสู้กับบอสดอกบัวนะแต่แค่นี้ก็อาจจะชนะแล้วแหละหรือว่าต้องการหัวใจทองแล้วมันเต็มหลอดเลยดีหรือเปล่าวะแต่มันหายากมากเลยอะอือหือลงไปเนี่ยหาไม่เจอเลย <laughs> เตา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 กระดองเต่าแม่งก็ไม่ drop ให้ผมเลยไม่ไม่รู้ว่ามันจะงกอะไรนักหนาวะเอ้าบอส Plantera อยู่นี่ก็มีเหรอระวังหน่อยระวังหน่อยโอเคโอ้แต่มันลึกเกินอ่ะเดี๋ยวเจาะเจาะพื้นลงไปเราจะพามันลงไปอ่าที่เดิมที่ที่ผมทำไว้แบบสมมุติผมมาขุดตัวนี้ใช่ป่ะแล้วผมก็แบบฟุบลงมาเลยอ่ะเข้าใจป่ะฟุบฟุบฟุบโอ้ยหัวใจทองสวย ก็ลงตรงนี้ เห็นปะผมทำทางไว้ ว้า เขาเรียกว่าเตรียมความพร้อม โอเคเดี๋ยวผมขอวาง ขอวางอ่าเขาเรียกอะไรว่า พื้นแล้วก่อนแล้วกัน แพลตฟอร์มเออผมขอวางแพลตฟอร์มก่อน มาผมว่าผมพร้อมแล้วแหละเลือดเต็มแล้ว นี่บอสอยู่ตรงนี้เลย นานทีได้เจอกันนะเนี่ย มา ไหน ถึงไม่มีเทเลเบต แต่ก็ใช้ทูในเอทจัดการได้เว้ย พยายามหลบหน่อยพยายามหลบหน่อยเฟสแรกนี่น่าจะสู้ง่ายอยู่ ใช้นี่เลยไหมใช้นี่เลยไหมใช้นี่เลยไหมเออใช้เคียวก็ได้โอ้ โอ้ยเคียวหนูว่าจำเลยนะเนี่ย ง่ายว่ะง่ายว่ะง่ายว่ะ บอสเป็นทล่าง่ายอยู่ง่ายอยู่แต่ว่าหมา โอเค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  โอเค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 ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ฮึบฮึบฮึบเออมาดิมาดิเอาว่ะเอาว่ะชนะได้ว่ะเพนเทล่า ก็ไม่ยากก็ไม่ยากบอกเลยก็ไม่ยาก มาดิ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 ฮัลโหล เออเอาว่ะ เฮ้ย จะชนะง่ายเกินไปแล้วนะ อ๋อได้ปืน ปืนดิโอ้โหเสียงอือไม่ยากอ้าวมีหัวใจทองอยู่นี่ด้วย ขอบคุณครับ สู้ไม่ยากนี่หว่าแล้วผมจะกลัวทำไมเนี่ย เดี๋ยวลงมาหาแถวนี้หน่อยว่ามันจะมีอีกไหม ข้างล่างนี้มันน่าจะยังไม่เกิดเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตรงที่ผมอ่าตัวที่ผมเจอ เอาสักสองตัวเนี่ย easy เลย ก็คืออยากได้ของ drop มันด้วยแหละของ drop มันถือว่าใช้ได้แหละเออ นี่โอเคผมจะขุดตรงนี้แล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างโอเคนะ อ่ามีหัวใจทองซ่อนสวย ไลฟุต โอเคหัวใจผมมีครบ แถวหนึ่งละ อีกแถวเดียวผมก็จะ เสร็จสิ้นเอา โอเค ถึงจะชนะมารอบนึงแล้วแต่ก็ไม่ประมาท ผมจะไม่ประมาทเลยทุกคน นี่มาถึงแล้ว มา ไหน เอามาสิฟะ นี่ใช้เคียวนี่แหละ เคียวยังโหดอะบอกเลย ช้าจังอะเฮ้ย ลืม ตั้งด้วย เอาดิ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 ไม่ใช้อ่ะใช้เนี่ยเอา ใช้เคียวอ่ะสนุกกว่าเยอะ แล้วก็วนวนวนฟันอย่างนี้แหละ ง่ายดิ วนฟันไว้วนฟันไว้ เออเออ เอาว่ะ Plantera ก็ไม่ได้ยากนี่ว่ะ โอ้โหดูดูดูเคียวแม่งโคตรโหดอ่ะเคียวต่อเลือดโคตรโหดอ่ะ เป็นอาวุธที่โกงชิบหายเลย ทะลุ hitbox ได้อีกอ่ะเคียวอือเอาเอาจุกจุกจุกผิดทางอ่ามาทางนี้เออ ก็มาดิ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  ทีนี้ทีนี้ถ้าไม่ได้ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดเลยเลือดไม่ค่อยลดเลยก็มาดิมาดิอ่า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 เนี่ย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 เออ ตุ้มนี่ drop อะไรเปล่า ทำไม drop แต่อาวุธอย่างนี้เราอะเราไม่ drop อาวุธดีๆแฮะโอ้โห ไม่กลับบ้านดีกว่า ก็ถือว่าฆ่าได้แล้วนะ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงนะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าบอส Plantera จะอ่อนขนาดนี้นี่ โอ้โหพูดซะเท่กูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วไอตัว ไอตัวไอตัวอะไรวะเนี่ย ไซโฟ อือหือขายของซะเท่เลย เหมือนมันจะขายอะไรดีๆด้วยนะแต่ผมก็จำไม่ได้แฮะ เจ็ดโมงเช้า ผมว่าตอนนี้ผมต้อง ทำอะไรแก้ขัดงั้นลงไปหา Obsidian Rose ดูแล้วกัน น่าจะ drop อยู่แล้วนะเดี๋ยวต้องเอานี่ไปด้วยแม่งอันตรายเนี่ย เออ เพิ่มอัตราการเกิดของมอน ไปเราลงไปนรกดีกว่า โอเคมาถึงสักที เดี๋ยวหาที่กันอ่ะกินนี่ไปเลย ผมว่าผมไปสู้ตรงอ่าที่มันเป็นดินแดนที่ drop Soul of Light ดีกว่า Soul of Night ผมว่าผมมีเยอะละส่วน Soul of Night นี่ผมมีน้อยเหลือเกิน อ่ามาสู้ตรงนี้เลย แล้วก็ปักเทียนไปอีกอ่ะ อ้าวปักไม่ได้ ปักปักปักไม่ได้อ่ะวางนี่ก่อนแล้วก็ปักไปเออ มา มาเยอะๆเลยมา อยากได้ Obsidian Rose เนี่ย ทำไมมันไม่ค่อยมาเลยไอตัวปลาไฟอ่ะทุกคน มันต้องใช้ไอตัวปลาไฟเว้ยในการหา Obsidian Rose ไม่ค่อยเจอเลย ทีอยากเจอแล้วไม่มานะมึงอะ ทีไม่อยากแล้วมาจริง เฮ้ยอะไรเนี่ย What ได้ขนนกไฟอ่ะปีกไฟอ่ะเฮ้ย อย่างเท่อะเฮ้ยปีกไฟอ่ะ ว้า เฮ้ยจึกโอ้ อย่างเท่ มานี่มานี่กระโดดมานี่ กระโดดมานี่กระโดดมานี่มาเดี๋ยวเอาเคี้ยวเกี่ยวหน้า เข้าไปเกี่ยวหน้า เฮ้ย มีดนี่มัน เฮ้ยอย่างเท่เฮ้ย ไม่ไม่น่าเชื่อมันจะ drop ไม่ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีดบินเนี่ยมีดบินเนี่ยทุกคน เหมือนเหมือนจะไร้ประโยชน์นะแต่ก็ แต่ก็ไร้ประโยชน์นั่นแหละ คือเห็นปะโอ้โหอย่างเท่มีดบิน โอ้โห เอ้าได้เฉยอยู่ดีได้เฉยอ่าได้ตำรา demon ด้วยอ่ะ อืม อยู่ดีได้มีดบินนะทุกคน เฮ้ย แมวโอ้โห drop เฉย ไม่ละไม่แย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 ะ เจอมีดบินไปหน่อยเอา เอา เจอมีดบินไปหน่อย เอ็ง drop ให้เอ็ง drop ให้ข้าเองนะ เนี่ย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  แต่ใช้ไม่ค่อยดีเท่าเอ่อมีดเนี่ยมีดเอ่อเขาเรียกอะไรมีด drop จากกอบบินอ่ะกอบมีดกอบบินเออ เนี่ย drop แต่มีดบินว่ะเอาว่ะ เหมือนจะไม่มีวี่แววไอตัวปลาไฟนะทุกคน แต่ได้ของอะไรไม่รู้มาเยอะแยะเลยเนี่ย โอเคก็ถือว่าดีแล้วกัน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ไอ้นี่ทิ้งไปเถอะวูดูอะ รำคาญ หรือว่าไปขายดีวะ โอเคคงจะไม่มีแล้วมั้งผมกลับก่อนได้ไหมโอ้ no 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 ต้องรีบกลับ โอเคเดี๋ยวขอ ปักนี่กัน เออ เออ วันนี้ขายทิ้งเลยดีไหมเนี่ย ช็อปมาขอขายหน่อยแล้วกันอันนี้เก็บไว้อันนี้ขายไปอันนี้ขายไปอันนี้ขายไปอันนี้ เออเออขายไปเล่มหนึ่ง เออขอบคุณมาก คลิกสล็อตไปเลย ถึงเวลาเก็บ soul มีทั้งปีกหิมะปีกไฟโอ้โห อ่ะเก็บไว้แล้วกันไม่ใช้ เล่นดีสักหน่อยไหม เดี๋ยวผมหานอกรอบก็ได้ไอ้ Broken Hero Sword เดี๋ยวผมเล่นเล่นนี่สักตาแล้วกันมา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเออ ป้อมปืนผมแรงขึ้นแล้วไง มันน่าจะช่วยผมได้ไม่มากก็น้อยแหละ ผมต้องดันขวาไว้ผมต้องดันเบื้องข้างขวาไว้เออ ทำอย่างนี้เลย น่าจะยืนอย่างนี้ได้ถึงเวฟสามเลย จนกว่ามันจะมีตัวบินมา โอเค wave หนึ่งเสร็จสิ้น โอเค ได้มายี่สิบเลยฮะ โอเค wave เคลียร์ wave สองก็ผ่านไปอย่าง easy ได้มา wave ละยี่สิบยี่สิบเอ่อคริสตัลวะ ใช้ได้อยู่แล้วมั้ง
ทีนี้ wave สามมันจะมีตัวบินมาไง ใช่ปะ มันมีกี่ wave วะ เกิน wave ห้าไปอีกอะไอตัวตอนปลดล็อกนี่เราปลดล็อกอ่าตอนฆ่าบอส machine เสร็จแล้ว ผมขอเรียกว่า machine นะผมไม่เรียกว่า mechanic นะ เดี๋ยวนะต้องต้องกลับไปดูสักหน่อยละ อันตรายนะไอพวกเนี้ย โอเคผมต้องมายืนตรงนี้แล้วแหละผมว่า โอเคเคลียร์ได้อยู่ได้อยู่โอเค wave เคลียร์ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นแม่งมาแน่ๆอ่า ได้มาอีกยี่สิบ อืมมาตั้งป้อมซะเยอะเลย เฮ้ยมันเริ่มมีไดโนเสาร์มาแล้วฮะ เจ็บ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  ผมว่าฝั่งนั้นก็ไม่ค่อยไหวหรอกนะ ภาคพื้นนี่น่าจะชนะอยู่แต่ภาคบนบนฟ้านี่สิ ต้องยืนอย่างนี้เว้ยผมต้องยืนอย่างนี้ ถือว่า easy อยู่นะ wave เคลียร์แล้ว wave เคลียร์แล้วอีกสิบเอ็ดวิเดี๋ยวขอเก็บคริสตัลก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อ ไปไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้วิ่งเร็ว เราวางอย่างนี้ ป้าไปอันหนึ่ง แล้วก็วิ่งมาเก็บอันนี้ ขอแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะ เจอ wave หกแล้วเจอ wave หกแล้วมา น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่โอ้โห ป้อมนี่แรงมากเลยอัปเกรดขึ้นมาแค่ขั้นเดียวเอง โอ้โห นกอย่างเยอะ wave เคลียร์แล้ว wave เคลียร์แล้ว นกบ้านั่นเออ โอ้โห wave ห้าก็จะตายแล้วอะเอาจริงอะ โอเคตายหมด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 ขอเก็บ คริสตัลมาก่อนโอเคไป wave หกว่ะ wave หกว่ะ มาถึงละ โอ้โหป้อมปืนเยอะมาก เจอกู ถ้าจะมีนกมาอย่างนี้ขอมังกรดีกว่าเหอะ ถึงป้อมจะเลือดเลือดลงเลือดลดอยู่แต่ว่า น่าจะน่าจะได้อยู่แหละป้อมก็เลือดลดอยู่แต่ลดไม่มากไง โอเค wave หกเคลียร์ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะไม่ใช่เล่นๆแต่มันก็ยังมาอยู่อ่ะอีกยี่สิบเอ็ดวิต้องเคลียร์ให้เสร็จ จะได้ไปเก็บเอนจิเรียมมาน่า เร็วเลยเราเร็วเลย พลาดเพราะพายุทะเลทรายด้วยแหละนี่ โอ้ได้สามสิบว่ะทีนี้ wave ต่อไปต้องโหดแน่เลย วางก่อนเลยเราอะวางก่อนเลยเราอะ เราวางก่อนเลยอะเอาดิ เออ บางทีพวกมันไม่ต้องยิงบนฟ้าก็ได้นะอันที่จริง เดี๋ยวยิงเอง เชี่ยบอสมาแล้ว มาแล้วบอสมาแล้ว ไหนอะ ไหนอะฝั่งไหนอะ เดี๋ยวผมปาไปฝั่งซ้ายยาวๆนะ เผื่อจะโดนบอส อ่าบอสอยู่ฝั่งซ้ายโอเคฆ่าบอสก่อนแล้วกัน โอ้โหบอสออกเออ เออพายุทะเลทรายหายแล้ว เอาดิเอาดิออกก็ออกดิเฮ้ยเอาดิ easy ออกมาอีกยังมีออกอีกโอ้โห มึงมีกี่ wave วะเนี่ยถามจริง เราอยากรู้ว่าออกอยู่ฝั่งไหนตอนเนี้ย ฝั่งนี้เปล่า อยู่ฝั่งนี้อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคฝั่งซ้าย ฟันไป มันขนามือข้าหรอก ตายไปซะเออ มึงยังมาอีกเหรอ โอเคโอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้เอาว่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว ฆ่าตัวนี้เสร็จน่าจะน่าจะหมด wave เนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งไปเลยแล้วกัน ผมวิ่งไม่ได้โอ้โหติด อ้าว เดี๋ยว แล้วมังกรผมล่ะ ว้าว ว้าว เดี๋ยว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 เขาบอก right click to อะไรวะ right click to guard with shield โอ้ โอ้ ใช้ดาบนี้แล้วมันจะคลิกขวาได้ แล้วโอ้ว้าว ว้าว บอกเลยว่าว้าว ถึงเวลาต้องปลดแล้วก็มาใช้นี่แทน เฮ้ยแล้วนี่ล่ะ มีรี damage เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย เฮ้ย ผมว่า damage damage จริงๆมันน่าจะหนึ่งร้อยนะ ให้อุปกรณ์เท่ๆทั้งนั้นเลยแล้วมังกรผมล่ะ หรือผมคิดผิด เอ้า มังกรกูล่ะ <laughs> แล้วแล้วมังกรอ่ะ <laughs> อะไรวะ ยังต้องให้ไปฆ่าบอสอะไรอีกเหรอ เฮ้ยอย่างเด้นี่เหรอเฮ้ย โอเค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  เดี๋ยวว่าได้อาวุธมาสองอย่างอะนะ เก็บก่อนแล้วกัน นี่ด้วย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ คลิกขวาคลิกขวาเพื่อใช้ชิล เร็วไหมมันก็เร็วแหละนะอืม ถ้ามันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว โอเคงั้นก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะโซล่าก็ยังไม่ยอมมาเนี่ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับแล้วมังกรกูไปไหน